โหมโรงก่อนเปิดฉากวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก เช็คลิสต์ สิบหก ทีมเข้าแข่งขัน ช่องทางชมสด วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องบุงหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรินจัดงานแถลงข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เกิดจันทึกฝ่ายยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศกกทเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐเลขาธิการกิตติมศักดิ์และประธานอำนวยการสมาคมกีฬาวอลแห่งประเทศไทยผู้ให้การสนับสนุนและนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมหน หญิงและทีมชายทั้ง สิบหก สโมสรร่วมงาน สำหรับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสโมสรเข้าร่วมแข่งขันประเภททีมชายจำนวน แปด ทีมประกอบด้วยแชมป์เก่า นครราชสีมา พิษณุโลก ไดมอนด์ฟู้ด กกูดคาบาน่า ปลูกปัญญาเกษตรศาสตร์ วี ซี และอีกสองทีมที่ขึ้นชั้นมาจากโปรชาเลนคือเมืองพล วี ซี และ อาร์ เอส ยู วี ซี ด้านประเภททีมหญิงจำนวน แปด ทีมแชมป์เก่านครราชสีมา ไดมอนด์ฟู้ด มหาวิทยาลัยขอนแก่น นครนนท์ วี ซี อาร์ เอส ยู และสองทีมที่เลื่อนชั้นมาจากโปรชาเลนคือแก่นนครมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติและศรีสะเกษวี การแข่งขันเลขแรกวันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม จะแข่งขันแบบพบกันหมดนำอันดับ หนึ่งถึงหก ไปแข่งขันเลขสองวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมที่มีผลงานดีที่สุด หนึ่งถึงสี่ จะเข้ารอบไฟนอลสี่ ซึ่งแข่งขันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสนามแข่งขันจะใช้ สาม สนามประกอบด้วยอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมและ เอ็ม ซี ซี ฮอนเดอร์มอนโคราชนครราชสีมา นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสมาคมใช้กีฬาพัฒนาคนโดยเฉพาะเยาวชนและพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศเพื่อต่อยสู่อาชีพทำให้ทีมชาติมีคุณภาพมากที่สุดภายใต้แผนพัฒนานักกีฬาในทุกระดับอายุวอลเลย์บอลลีกปีนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักกีฬาในประเทศที่จะโชว์ศักยภาพเพื่อพัฒนาขึ้นมาเนื่องจากนักกีฬาทีมชาติทั้งชายและหญิงไปลีกต่างประเทศไทยหลายคน สำหรับเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ชมถ่ายทอดสดทางทรูดีและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย บี ที สอง เอช ดี ตลอดฤดูกาล